အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာနောက်ထပ်သင်ခန်းစာ3ကိုဆက်ပြီးတော့ညွှန်ဝေပေးပါမယ်ခင်ဗျာနံပါတ်1ကก้องตีดีก้องตีดีก้องตีကိုท้ายหลอดีเนาะก้องตีကိုท้ายหลอดีนัมเบอร์2ကอยันဆိုရင်มะอยันဆိုရင်มะนัมเบอร์3ကคอตีคอตีကို เรียกขอตีก็เรียกนำปัดเลกะเบตูเล่คลายเบตูเล่คลายนำปัดงากะอโลกงานอโลกงานนำปัดชอบกะวันตาตีดีใจวันตาตีดีใจนำปัดคนเดกะ มาน,นีจ่าเสยนพู้จาการมาน,นีจ,จาู้จัการนำ้ำปเชกะลาเสีย,สยนไม้บากองลาสเสยรดีไม,ม้อารมณ์เยาว์เนาะนำ้ำแปกกโลกตีทามโลกตีทามผ้บาล่ลกตีสเสยรทางานเนาะนปจะเสกะวนท่านยเยน ลูกน้องมวท่านลูกน้องไอ้สวยอย่าซาซองตะเขาเราเปลี่ยนสู่เจี๋ยเงเนาะก้องดีดีก้องดีดีอ้ยานมากอ้ยานมากคอตีเรียกคอตีเรียกเปตูแล่คลายเปตูแลคลาย อาลกงานอาลกงานวันตาตีดีใจวันตาตีดีใจมืเจร์ผู้จัดจาการมนอจร์ผู้จัดจาการลาไม้ลาไมา้โล,ลกตีถามโลกตีถามบุญทานลูกน้อง กวนทานลูกน้องโอเคดีใส่เรื่องวอเยียวยาของเจริญเนาะจะเปิเศษสาสจ้องเลยต่อไหมโอเคดีสาสจ้องมาเสวยบบาเปี้ยดาเลสวยพุดอะไรบาเปี้ยดาเลพุดอะไรพูสสระเปี้ยตีอะไรสระบาเลอันนคู่ปองไรโดพุดอะไรเสวยบาเปี้ยดาเลบ่เนาะ เอรอนนับั่กะมนจาบาเปียวลส่วนพุทการพุธอะไรุะมานิารบาเปียวเลพุการพุดอะไรพุการสระมนจาพูสระเปียวเตอะไรบาเลอรอนพุการพูดอะไรมนิาบาเปียวดาุะบัตงกะเตียนบาอลลุดเลส่คุณทำงานอะไรคุณทำงานอะไร คุณสระเตนทำงานสะะร,ระเล่าเลาดรายปลาเล่เลยปลนะ่าเล่บ่เนาะไอเดาะคุณทำงานอะไรสระเตีนมล่นเล่าเลยโอเคนะบ้าเล็กอะนอมานจ่าแยงกองเดดสวยเยนพุทธการพรมดีมากพุทธการพรมดีมากดีเนียมาจ้าแย่มานิจ่าสวยนเยนพุทธการพรมย่ๆๆอมแย่เปียวมาเนาะพุทธการพรม เอ่อได้แยกไปเลยส่วน manager จุนอเนาะ manager จุนอตะเกรดนั้นจ้ะรอผู้จัดการภูมิสดากะจุนอแย่ manager กูเปล่าดาบาเนาะเออไทยสกะมาเนาะเนเน่ก็เบื้องหย่านผิดตัวเลยบ่เนาะผู้จัดการภูมิดีมากผู้จัดการภูมิดีมากจุนอแย่ manager อะยันก้าวเด่นัมเบอร์5กะตูกเตี้ย่วุ่นทันลาส่วนใหญ่ เขาเป็นหลุดน้องคุณไหมเขาเป็นหลุดน้องคุณไหมเขาสระกาตูเป็นพี่เดหลุดน้องวนทานหลุดน้องไหมสระวนทานล่ะเออเขาเป็นหลุดน้องคุณไหมตุก้าเตี้ยวนทานล่ะเนาะอะหลุเหมียวบ่เนาะเอออาสงตะก้าวเปลี่ยนเบ้อเมบาပြောดาแลพูดอะไรบาပြောดาแลพูดอะไรมณีจาบาပြောดาแลซื่อเหย ผู้จัดการพูดอะไรผู pues ้จัดการพูดอะไรเตนบาอลโลโลดาเลสเวนคุณทำงานอะไรคุณทำงานอะไรจนยแยมมานิจายังกองเดสเวนผู้จัดการพรมดีมากผู้จัดการพรมดีมากตูกาเตติยวุนทาลาสเวนเขาเป็นลูกน้องคุณไหมเขาเป็นลูกน้องคุณไหมตูกาเติยวุนทาลา အလုံးရမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်နောက်တင်ခန်းစာမှာပြန်တွေ့မယ်ခင်ဗျာ